ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบพี่น้อง นะครับเนาะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบ เมษายนสองห้าหกแปดพี่น้องนะครับ พ่อใจดี เสร็จสิ้นภารกิจนะครับเนาะ ธุระสงกรานต์ปีใหม่ นะครับสงกรานต์ไทยเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างทุกแนวพี่น้องเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ กะเข้าสู่โหมด ปกติคือเก่าพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องนะ ของ นะครับของไผพี่น้องของ ปู่สอนพี่น้องนะครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ของปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแนวทางของเพิ่น สิเอาหยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับของวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดได้อพี่น้องเด้อคือมืออื่นนี้พี่น้องนะครับเพิ่นสิว่าจังใดเพิ่นสิจับ คู่วิ่งลูดโตใดให้พี่ให้น้องพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะ วันที่ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ บ้านเฮา ทางพุ่นเป็นจังไดฮ้อนบ่พี่น้อง วันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดดอยู่เลยพี่น้องนะครับฝนฟ้าอากาศบ่คือเก่า นะครับบ้านเฮา นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปดพี่น้อง สองห้า หกแปดนะครับ สองห้าหกแปดพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อ ลาว พัฒนา นะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับปูเพิ่นก็เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องนะครับเนาะงวดที่ผ่านมา พ่อใจดีถือยองผู้เดียวพี่น้องโอ้ยจะแม่นคักหลาย หายในกีบเมฆพี่น้อง <laughs> หายในกีบเมฆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องนะครับมาเบิ่งเพิ่น วิ่งลูดโตได้พี่น้องวิ่ง บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ ปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างยังพี่น้องเลยนะครับวิ่งบนล่าง สี่ เก้า นะครับวิ่งบนล่างสี่กับเก้าเด้อ นี่แหละครับคือแนวทางของปู่นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอา ชอบก็จัดเด้อขัดก็ผ่านแนวทาง ปู่สอนพี่น้องพ่อใจดีก็เป็นแค่นำเสนอ ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณา นะครับเอาไปประกอบกับเสี้ยนเก่งๆหัวกะทิหัวกะทิ นะครับ ว่าแนวทางของเพิ่น นะครับที่ถือตาถือใจกับของปู่สอนบ่พี่น้องนะครับ เอาไปเบิ่งไปพิจารณากันชอบก็จัดขัดก็ผ่านปูวานะครับเนาะแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะครับบ่ผิดหวังแน่นอน พี่น้องนะครับเนาะ หลุดยากพี่น้องหลุดหน่อยที่สุดพี่น้อง หลุดหน่อยที่สุดนะครับ มาเบิ่งการจับคู่พี่น้องของปู่สอนที่ถึกตาถึกใจบ่ พี่น้องสิเอาไปพิจารณาบ่ นะครับเดี๋ยวพ่อใจดี สิมาจับให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันเด้อ วิ่งบนล่างปู่สอนพี่น้องนะครับ สี่ สองนะครับ สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปดพี่น้อง นี่คือแนวทางของปูสอนพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องเซ็ตซับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อนะครับอยู่กับพี่กับน้องนะครับ ชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองนะครับของปู่สอนเด้อ เก้า เก้าสามพี่น้อง นะครับ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด ครับนี่คือแนวทางของปูสอนพี่น้องนะครับจับคู่ให้พี่น้องเซตซับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องสีพิจารณา นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดคือวันจันทร์ได้พี่น้องนะ เมษาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องวิ่งบนล่างสี่กับเก้าเด้อ จับคู่หายสี่สองสี่สามสี่เจ็ดสี่แปดพี่น้อง เก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดพี่น้อง พี่น้องครับแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพื่อนพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องนะครับเนาะเอาขอให้พี่น้องโชคดี นะครับถูกหวย กัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด สองทุ่มครึ่งดูผลกันแน่นอนพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ